สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวสวนผึ้งราชบุรีกันนะคะ
ค่ะก่อนเข้าที่พักกันนะคะ เราก็มาทานอาหารกันก่อนนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ตามรีวิวมาเลยนะคะทุกคน ร้านเจอ้อตามสั่งค่ะ บรรยากาศร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารบ้านๆนะคะ แต่รสชาติอร่อยมากทุกจานเลยค่ะ และราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราก็ทานกันหลายเมนูนะคะ วันนี้แม่เลือกกินเย็นตาโฟนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างก็อร่อยเหมือนกันนะคะ และจะบอกให้ว่าราคาแต่ละจานนะคะ ราคา หกสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาไม่แพงและอร่อยจริงๆค่ะ ใครสนใจมาเที่ยวราชบุรีก็แวะมาทานได้นะคะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน ที่นี่คือบัวรีสอร์ทนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่บัววัฒนารีสอร์ทนะคะ ตรงนี้จะเป็นทานน้ำหน้าห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องพักกันค่ะ
เรามาดูในส่วนของห้องพักกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอตู้เย็นค่ะ ในตู้เย็นมีน้ำดื่มให้สองขวดค่ะ แล้วก็จะมีทีวีไว้ให้ดูแก้เหงานะคะ มีเตียงนอนนะคะ หนึ่งเตียงน่าจะประมาณห้าฟุตนะคะ น่ารักมาก ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ในส่วนของใช้นะคะ เขาจะมีแค่สบู่ ยาสระผมนะคะ คัตเติ้ลบัด แล้วก็หมวกอาบน้ำให้แค่นี้นะคะ ยาสีฟัน แปรงสีฟันต้องเตรียมมาเองนะคะ ที่นี่ไม่มีให้ ก็จะแยกโซนเปียกนะคะ และก็โซนแห้งนะคะ ห้องน้ำเขาก็น่ารักค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่นะคะ จะมีสองเตียง ตรงหน้าต่างนะคะ น่ารัก เปิดออกมา วิวข้างหน้าจะเป็นธารน้ำค่ะ ห้องเขาสไตล์มินิมอลนะคะ น่ารักเก๋ไก๋มากค่ะ ก็จะมีน้ำดื่มนะคะ ตรงนี้ให้น้ำดื่มสี่ขวดนะคะ แล้วก็มีทีวีในส่วนของห้องน้ำ ก็จะแยกเหมือนกัน แยกโซนเปียก โซนแห้งให้เรานะคะ เก๋ไก่น่ารักมากค่ะ กระจกเขาเยอะมาก บ้านที่เราพักนะคะ ชื่อว่าบ้านเฉลี่ยสุขค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปเล่นทานน้ำหน้าห้องกันค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ ก็นั่งชิลกันไปนะคะ วันนี้วันแรกของเราค่ะ บรรยากาศดีเวอร์เลยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่บัวรีสอร์ทนะคะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
กำลังนั่งเล่นกันค่ะ
เล่นอะไรกันอ่ะ
สร้างเขื่อนไง สร้างเขื่อน
อ๋อสร้างเขื่อน
อืม
<laughs>
เดี๋ยวเขาทำเล่นกันเลย
เย็นไหมหนาวไหม
หนาวจัง ก็ดูแผ่นนี้ดิเขาสวย
<laughs>
นี่นี่นี่จริงๆคือของแน่นอน เรืออยู่โน่น แล้วเมื่อเช้าปากลอยแล้ว
หลังจากที่เราได้สูดโอโซนกันเต็มปอดแล้วนะคะ ท้องเริ่มหิวก็สั่งหมูกระทะมากินกันหน้าห้อง ชิลๆเลยจ้า อากาศตอนนี้กำลังดีเลยนะคะ อากาศประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาค่ะ กำลังเย็นสบายเลยพักผ่อนกันจ้า พรุ่งนี้ลุยต่อนะ เช้าแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้านะคะ เราตื่นมาหกโมงเช้าก็ยังมืดๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูด้านนอกห้องกันนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วพาไปเดินดูอีกรอบนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศยามเช้ากันนะคะ ตอนนี้เรามาเดือนธันวานะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า น้ำก็ยังพอมีอยู่ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปทานข้าวเช้ากันนะคะ ที่นี่นะคะก็มีพื้นที่นะคะค่อนข้างกว้างขวางนะคะ เยอะมากเขามีพื้นที่ สามสิบ เฮกตาร์นะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าไร่อะค่ะ ซึ่งจะมีหลายโซนมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีห้องพักนะคะ แบ่งโซนกันไปนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละห้อง ตกแต่งแต่ละห้อง ได้น่ารักนะคะ หลายแบบเลยค่ะ เดินทางค่อนข้างไกลพอสมควรนะคะ อย่างที่บอกว่าพื้นที่เขากว้างมาก ถึงแล้วค่ะทุกคน อาหารเช้าที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ จะมีไข่ดาว ไส้กรอก แล้วก็มีน้องๆพนักงานนะคะ ทำข้าวต้มร้อนๆคอยเสิร์ฟเราเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีชากาแฟโอวัลติน ขนมปังปิ้ง น้ำผลไม้ แล้วก็มีผลไม้หนึ่งอย่างนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
เขาทำบอกว่าทำให้พ่อ กูว่ากินไม่หมดหรอก
มันกินไม่หมด
ไม่ได้ทำให้พ่อหรอกไอ้กะล่อน
ก็ร่อนว่ะมาถึงมันให้นกแล้วมัน บอกแม่ทำให้
แล้วคนยังไม่กินข้าวกินขนมปังขนมปังขนมเนี่ยมันหวานไง พอกินข้าวก่อน
สุดยอดเลยกูเกิล
อืมกะล่อน กะล่อนแบบจับได้อะ
เหมือนมันพ่อมันเลยอ่ะ
เยอะ
เดินมาไม่ได้ยืนให้หรอก น่ะอ่ะฉันให้ ผักเขากรอบนะ เขากรอบมันจะได้ไม่มีน้ำสลัด
เอาน้ำล้างจานราดแทนได้ไหมครับคุณลูกค้า
ไม่ได้ค่ะ
มันมีเศษอาหารในรสมีรสชาติอยู่ค่ะ
ไม่ใช่กรอบเหรอ
มา กินกาแฟแล้วเช้าๆไม่ค่อยอยากกินอะไรเลย
เดี๋ยวไปเล่นเรือหิวนะ
อืมหิวก็หากินไม่ยากเลย ยังหิวอยู่แล้วแหละ เออทีแรกจะไปนั่ง แช่ตีนที่น้ำไม่ต้องละมาที่นี่ดีกว่าซื้ออะไรมากินนั่งแช่ได้เหมือนกันนะต้อง ไปวุ่นวายใครด้วย เพราะรีสอร์ทเรามันมีที่นี่อยู่แล้วมันเหมือนที่เที่ยวไปในตัวแล้ว รีสอร์ทอื่นบางที่ไม่มีอย่างนี้นะ ไม่มีทานน้ำไม่มีอะไรให้เล่น นี่ก็เหมือนที่เที่ยว
หลังจากอิ่มท้องกันแล้วนะคะ ก็มาเดินย่อยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับที่พักนะคะ นี่เราก็เลยเลือกเดินอีกโซนหนึ่งนะคะของที่พักค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะก็ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะคะ ซึ่งสดชื่นมากทุกโซนเลย โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเงียบนะคะ โซนนี้จะ ไม่มีห้องพักเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโซนที่เขากางเต็นท์กัน เราก็เลยแอบมาดู เงียบมาก เดินแล้วแบบบรรยากาศดีมาก สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน
มาเที่ยวก็ต้องเช็ดรถเหรอ
อืม
มาเที่ยวก็ต้องเช็ดรถเหรอ
อืม
รถกับเมียรักอะไรมากกว่ากัน ฮะ
รักรถรถไม่ตอบไม่พูดอะไรเลยเมียพูดมาก บ่นเก่ง
ฉันไม่บ่นอะไรเธอ
รถจะใช้งานขนาดไหนก็ไม่ใครบ่น
อ๋อ
แค่อย่าให้น้ำมันกูหมดพอ
เมียบ่นเก่งเหรอ
อืม นี่ท้องฟ้ากว้างใหญ่ไม่ขี้นะต้องไป เนี่ยเราเปิดเรือหน้าคาเฟ่จริงด้วยเชียงรายของเราแน่เลย
เช้านี้นะคะเราจะเดินทางไปเล่น เรือคายักนะคะล่องแก่งกันนะคะ
เออเนี่ยมีอันเดียวเลย
เราไปที่ทัศนาคายักค่ะ
นะขายยัง มีอะไรขายบ้างวะ ดูดิ ไม่มีแบบเซเว่นอ่ะ
นี่ทัศนาคายัก
อืมออกมากินอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวหรอก กาแฟสดเบเกอรี่อาหารเช้าเดี๋ยวไปกินที่รีสอร์ทเราไอ้คาเฟ่อะ คาเฟ่เราบรรยากาศดีด้วย
คุณมาถึงแล้ว
ดู
มาเตรียมพร้อมความสนุกกันได้เลยจ้า
แต่พี่ไปกับเจ้าหน้าที่ไม่ไม่มีเปียกนะ ไม่มีตกแน่นอน
ลงลงไปแค่นี้ก็เปียกแล้วไงเนี่ยลงไปแค่นี้
อ่ะบอลค่ะไปเลย ไปแล้วไปแล้ว มาเลย บอล
เดี๋ยวก็เอาขึ้นใหม่พี่ เมื่อเช้าเพิ่งตกไปคนหนึ่งเองพี่ ยาวยาวพี่ยาว
อ่ะพี่วิ่งจับเชือกสีดำข้างตัวพร้อมนะ
ตัวไม่ตกแน่นอน
อ๋ออันฝากไว้ได้ป่ะจ๊ะ
ได้พี่ฝาก
ขอบคุณนะคะ
พี่ก็เย็บลงไปอีกครับได้แล้ว ไม่ต้องกลัวตกครับไม่เป็นไรถ้าตกจะผมจะขึ้น
ถ้าตกในกรอบ
ไปนะครับ
ไปเลย คิดอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวผมปล่อยให้ ผมแนะนำให้เอาใส่ใส่ซองไว้หน่อยพี่นะโทรศัพท์อะ
ได้ค่ะ
ใส่ซองไว้ดีกว่าพี่เดี๋ยวมันตกนะ
ใส่ซองเลยนะโทรศัพท์
นั่งกับสตาฟก็มีสิทธิ์โทรศัพท์ตกนะพี่นะระวังถ้ามันกระแทกโทรศัพท์อาจจะตกได้นะพี่มันไม่คว่ำหรอกพี่แต่โทรศัพท์อาจจะตกได้
อ๋อโอเค
แล้วน้องวันหนึ่งพาย
กลับเลย สามรอบพี่
คนเหรอ
ครับผมมันมันแล้วแต่รอบอะครับบางคนบาง
อ่ะไอ้คู่นั้นยังไม่มา
กลับจากเล่นเรือนะคะ เราก็ไปหาซื้อของกินนะคะ มานั่งกินกันหน้าที่พักบรรยากาศอบอุ่นค่ะ ท้องอิ่มแล้วเราก็มานั่งย่อยชมบรรยากาศไปเพลินๆค่ะ คืนที่สองของเรานะคะ หมูกระทะอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งเด็กๆบอกว่าติดใจนะคะในรสชาติก็จัดไปค่ะ
เปิดได้เหรอ
ฝันดีค่ะทุกคน เช้าแล้วจ้า บรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้ตื่นสายนิดนึง ฟ้าก็จะสว่างหน่อย บรรยากาศเหมือนเดิมค่ะทุกคน สดชื่น เย็นสบายค่ะ ทานอาหารเช้ากันค่ะทุกคน
วันนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ มาเก็บบรรยากาศให้ชมอีกครั้งนะคะก่อนกลับ น้ำตกไหลแรงมาก น้ำใสมากเลยค่ะทุกคน ขอให้ดู
สามวันสองคืนนะคะ เร็วมากๆเลย ไว้รอบหน้าจะมาเที่ยวใหม่นะก่อนออกจากรีสอร์ทกันนะคะ มาแวะที่คาเฟ่ของบัวรีสอร์ทนะคะ มีชื่อน่ารักน่ารักว่า ต้นขนมหวานสะพานกาแฟค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มาแอบดูเค้กของเขานะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ และราคาไม่แพงแถมยังอร่อยอีกด้วยค่ะ ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ ก็มีกันให้เลือกหลายเมนูเลยทีเดียวจ้าด้านในก็จะมีอีกหนึ่งโซนนะคะทุกคนไปดูกันค่ะว้าว ด้านในน่ารักจังเลยค่ะทุกคน
เอ้า เดินให้มันดีๆด้วย
มันเล็กอะ
น่ากินมากค่ะ
อันนี้โรยด้วยนม เนี่ย อ่าน้ำข้างเออ
กินหนูกินไปแล้วหนูอมแล้ว
อ่าเชอรี่แล้วก็นี่เค้กต่อ
อืม
ต่อเลย อื
อือหือ
ม
อืม
อืม
ก็ยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยโอเคต่อกัน
กินแล้วเลย อร่อยมาก
อ๋อแฮกเกอร์นะ แฮกเกอร์เลย
เดินทางกันต่อเลยค่ะทุกคน เราพามาแวะที่ Buffalo Market นะคะ ตลาดควายนั่นเองค่ะ
มาตั้งนานผมอยากมา
มาดูกันเลย
มันเป็นสวน ดีใจเลยเมื่อกี้ผมเห็นลุงโอ้โห
เห็นป้ายมันเห็นชัด
มามามาเส้นนี้ลงมาได้นะเดินมา
เนี่ยมันควรจะเป็นคนหมู่บ้านใช่ไหมที่มาไม่ใช่คนนอกนะอย่างผมเป็นคนนอกใช่ไหมผ
อ่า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 
แต่จีพี
มควรจะมาอย่างนี้หรือมา
เอสบอกว่ายังไม่ถึงนะ บอกให้เลี้ยวซ้าย
คนหมู่บ้านเขาต้องมานี่เลี้ยวนี่
เปิดมาเมื่อกี้อ้าวโผล่มาเป็นนี่แล้วเจอลุงโอ้ย ดีใจเลยอ่ะ เขาปิดกี่โมงครับลุง
เปิดปิดกี่โมงคะ
วันนี้ห้าห้าโมงแต่วันนี้ก็จะเลทนิดนิด
อ๋อ
คนเยอะเหรอครับ
ก็ ใครใหม่
ใช่ใช่
ไปเลทไปเลย
เพิ่งเปิดได้ไม่นานใช่ไหมครับลุง
ครึ่งปีละ
ผมเพิ่งปีแล้วใช่ไหม ขอบคุณนะครับลุง
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ตลาดที่นี่นะคะเพิ่งเปิดแบบโอเพ่นมาได้ประมาณหกเดือนค่ะ ก็ยังมีของขายไม่เต็มพื้นที่นะคะ แต่ก็มีของกินของฝากนะคะ ให้เราได้เลือกซื้อกันได้ มากพอสมควรทีเดียวเลยค่ะ ของกินที่นี่ก็ น่าทานนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ รสชาติพอใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ ตลาดที่นี่ตั้งอยู่ที่จอมบึงนะคะใครอยากจะมาเดินเล่นแวะหาของกินของฝากก็ แวะมาได้เลยค่ะ
เออ
ชอบนี่ไง
อ้าวไม่อร่อยเหรอ
มันเป็นซอส
อร่อยไหม
อืมมันเป็นซอสเปล่าเปรี้ยว
ซอส
อร่อยไหมเป็นไง
ธรรมดาเนื้อย่างเละ เนื้อเละ
ระหว่างรออาหารนะคะ
เดินมาแล้วมากินที่หวานก่อน สั่งข้าวยังสั่งแล้วมากินกัน อันนี้หลอดสีฟ้าว่างนะ นก น่ากินเลย
น่ากินเหรอ อร่อยหรือเปล่าก่อน
ไม่ถ่าย
อร่อยไหมโย อร่อยเหรอ อร่อยไหมลูก เกินอะอะไรก็ไม่อร่อยหมดอะ
กินกันหมดเรียบร้อยค่ะ รสชาติใช้ได้นะคะ ราคาโอเคค่ะ
อะ
เราเพิ่งมาเห็นโซนนี้นะคะ โซนนี้จะเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ถึงจะมีร้านค้าที่ยังมาขายกันไม่เต็มพื้นที่ก็ตามนะคะ ก็ยัง มีของเก๋ๆน่ารักน่ารักไว้ซื้อเป็นของฝากได้อยู่นะ ไปกันต่อเลย เราจะไปกันที่ถ้ำเขาบินนะคะ ถึงแล้วค่ะ มาเข้าถ้ำกันค่ะทุกคน
<laughs> อ๋อ แต่ว่าข้างในมันมีไฟลูก จับจริงเปล่า ไหวไหม ไหน ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
โถงอาสุตะ
มันมองตัวหนังสือไม่เห็น
อืม
ชื่อของถ้ำเขาบินนะคะ ก็มีตำนานมาว่านะคะ มีเรือจีนนะคะ แล่นมาชนเขาด้านหนึ่งจนบิ่น ก็เลยเรียกว่าเขาบิ่นและเพี้ยนกันมาจนเป็นเขาบินจนทุกวันนี้นะคะ หรืออีกในนึงนะคะ ก็บอกว่ามีห้องหนึ่งนะคะ ในถ้ำมีหินย้อยสีขาวหม่นคล้ายนกกำลังจะกระพือปีกบิน ก็เลยเรียกว่าถ้ำเขาบินค่ะ และถ้ำนี้นะคะก็เป็นถ้ำแรกเลยนะคะ ที่พัฒนาติดไฟสว่างสวยงามมาก และในถ้ำนี้นะคะก็ยังมีห้องโถงแปดโถงนะคะ ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ประกอบด้วยนะคะ โถงที่หนึ่ง โถงอาคันตุกะค่ะ โถงที่สอง ชื่อว่าศิวสถาน โถงที่สาม ชื่อว่าทานอโนดาตนะคะ ส่วนโถงที่สี่เนี่ยชื่อว่าสกุลชาติคูหา โถงที่ห้า เทวสภาสโมสรสถานค่ะ โถงที่หกชื่อกินนอนทัศนา หรือกินนรีทัศนานั่นเองค่ะ ส่วนโถงที่เจ็ดชื่อว่าพฤกษาหิมพานต์ และโถงสุดท้ายนะคะ โถงที่แปด อุทยานทวยเทพค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะ <laughs> ก็เดินย้อนตั้งแต่โถงแปดขึ้นไปนะคะ แต่ก็ได้ชมความงามกันแบบว่าเต็มตาเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใครที่อยากจะชมความงามแล้วก็ทราบประวัติความเป็นมานะคะ แล้วก็เดินให้ถูกต้องตั้งแต่โถงหนึ่งไปนะคะ ก็สามารถให้น้องๆมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ที่อยู่หน้าถ้ำนะคะ พามาแนะนำได้ค่ะ ส่วนใครอยากแบบเดินเป็นส่วนตัวเป็นครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ตามสบายตามอัธยาศัยเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้าชมถ้ำนะคะ เขาคิดคนละ ยี่สิบบาทค่ะออกมาแล้วค่ะทุกคน จบทริปกันแล้วนะคะทุกคน ทริปนี้ก็สนุกสนานมากๆเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ